นิ่งครับ ไอ้คู่นี้ครับดูความเก๋าของ
ดูความเก๋าดูความนิ่งครับถ้ามันพอพุบลงมาแล้วมันปาเลยนะ
ลงพายแล้วครับลงพายแล้วครับลงพายแล้วครับ
ดูครับดูครับ ตอนนี้พันแสงลงแล้ว
ลงพายออก
มาแล้ว
เอาแล้วโว้ยสิ้นเสียงคำว่าออกมาแล้วมาใส่กันใจรับรวยใส่กันไฟรับน้ำก็เดินกันเซ็นเป็นไฟนายท้ายก็ไม่ธรรมดาด้วยกันทั้งคู่รู้ระหว่างเจ้าปุ้ยถือท้ายในนามเทนรสิงห์88วุฒิวุฒิมิตรมากถือท้ายให้เทพนรสิงห์แล้วก็หัวนั่นก็คือบุญลือขวัญทับทิมมาก่อนลง88แล้วมาลงพันแสงตอนนี้กลับไปลง88ดูว่าบุญลือขวัญทับทิมรู้สไตล์การพายของแต่ละทีมได้ดีดูว่าจะไล่มาทันไม่ทันไม่รู้ว่าจะแซงกันแล้วจะแซงไม่แซงแซงได้ไม่ได้ดูว่าพันแสงก็ต่างคนต่างไล่ต่างคนต่างเบียดอีกแล้วต่างคนต่างเบียดเสียดสีดูว่าต่างคนต่างเร่งต่างคนต่างแรงใครจะแซงขึ้นหน้าใครจะแซงขึ้นเป็นผู้นำใครจะเป็นผู้นำใครจะเป็นผู้ตามต่างคนต่างเร่งต่างคนต่างเร่งดูว่าอัตราการเร่งการเร่งการแรงใครดีกว่าใคร
ไม่รู้ว่าใครดีกว่าใครแต่ที่แน่ๆหัวเรือเสมอเสมอกันเลย88อยู่ฝั่งกันนู้นผายลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาแต่ว่าพันแสงจากจังหวัดพิจิตรอยู่ฝั่งกันนี้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันเอาไว้เรือพิจิตรก็บอกว่าต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างบี้ใครดีกว่าใครดูกันต่อไป
เอาละครับไอ้คู่นี้สู้กันถึงฎีกาแน่นอนไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครต่างคนต่างอัดน้ำกระจุยกระจายน้ำกระจุยกระจายไปเบื้องครับพันแสงพันแสงกันที่หนีไม่พ้นในเมื่อจากอะไรก็ไล่เบียดมาไล่เบียดกันมา
100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายเอาแล้วครับช่วยกันเฮโลจะระบาด100 เมตรสุดท้ายเอาละครับพันแสงไปแรงจากนี้88ไล่บทไปนี้พันแสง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 
ปัดปัด
พันแสง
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 ปัดปัด
โอ้ยพี่น้องครับแม่ตา